ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านคะวันนี้นะคะ Mommy Teenews นะคะก็มีข่าวอัปเดตในเรื่องของคนละครึ่ง หลายคนถามมานะคะว่าคนละครึ่งเฟสสามนี้นะคะจะได้เริ่มรับตังค์นะคะ วันแรกวันไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาฟังคำตอบกันเลยค่ะ หลังจากที่กระทรวงการคลังนะคะเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสามผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม และแอปเป๋าตังนะคะเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน หกสิบสี่ เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาเพื่อขอรับสิทธิ์ สามพัน บาทเข้าแอปเป๋าตังกำหนดสิทธิ์ สามสิบเอ็ด ล้านคน เพื่อใช้จ่ายกับร้านค้าที่ร่วมโครงการคนละครึ่งที่ติดตั้งแอปถุงเงินตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะ โดยผู้ที่ลงทะเบียนคนละครึ่งสำเร็จแล้วจะได้รับข้อความหลังลงทะเบียนว่าระบบได้รับข้อมูลแล้ว และจะตรวจสอบเงื่อนไขพร้อมกับแจ้งผลว่าผ่านเกณฑ์เข้าร่วมโครงการหรือไม่ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส หรือแอปเป๋าตังใน สาม วัน ล่าสุดนะคะก็มีผู้ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสามที่เพิ่งลงทะเบียนไปนะคะได้รับข้อความว่าลงทะเบียนร่วมโครงการคนละครึ่งสำเร็จพร้อมกับแจ้งให้เริ่มใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังนะคะซึ่งนะคะในการเริ่มใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังนะคะก็คือวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสี่นั่นเองค่ะ ทั้งนี้การได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสสามนั้นนะคะกระทรวงการคลังจะทยอยโอนสิทธิ์ให้รอบให้สองรอบนะคะคือรอบแรกวันที่หนึ่งกรกฎาคมถึงสามสิบกันยายนหกสี่จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็คือเริ่มแรกนะคะคือรอบแรกเข้าวันที่หนึ่งกรกฎาคม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะและรอบที่สองค่ะวันที่หนึ่งตุลาคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมหกสี่จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนั่นก็คือรอบสองก็จะเข้าในวันที่หนึ่งตุลาคมนะคะโดยสิทธิ์ดังกล่าวสามารถสะสมใช้ได้นะคะ ค่ะสรุปแล้วนะคะวันแรกนะคะที่เงินเข้าของแอปเป๋าตังเลยก็คือหนึ่งกรกฎาคมหกสี่นี้นะคะเตรียมตัวนะคะใช้คนละครึ่งเลยนะคะแต่เขานะคะแบ่งเป็นสองรอบด้วยกันรอบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะสองรอบรวมกันเป็น สามพัน บาทค่ะ ค่ะถ้าหากใครนะคะมีข้อสงสัยนะคะเกี่ยวกับข่าวสารบ้านเมืองนะคะข่าว ค่ะถ้าหากใครนะคะมีข้อสงสัยนะคะเกี่ยวกับข่าวประชารัฐต่างๆนะคะก็สามารถคอมเมนต์สอบถามมาได้เลยนะคะเดี๋ยว Mommy Teenews นะคะจะมาคอมเมนต์ตอบเดี๋ยว Mommy Teenews จะมาตอบใต้คอมเมนต์นะแต่ถ้าคลิปไหนที่ถามมาเยอะๆแต่แต่ถ้าคำถามไหนนะคะถามมาเยอะๆนะคะก็จะทำมาเป็นคลิปให้ฟังกันเลยนะคะขอบคุณเนื้อหาข่าวในคลิปนี้นะคะจากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สนุก ดอท คอม ด้วยค่ะ ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะง่ายๆค่ะเพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ